หลายคนเนี่ยนะครับพอเวลาผ่านไปเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยดูมีอายุโทรมจังเลย เอ๊ะทำไมหน้าเราดูแบบไม่สดใสดูแก่กว่าเดิมอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากบริเวณไหนบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาชี้ให้ดูเลยนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ แก้มที่ตอบลงนะครับ จากอายุที่มากขึ้นแล้วไขมันเนี่ยมันพร่องลงตามอายุนะครับ ตรงนี้พอเติมปุ๊บเนี่ยน่าจะดูยกนะครับ แล้วก็แก้มที่ตอบเนี่ยจะดูดีขึ้นด้วยนะครับ อันที่สองนะครับ ปากนะครับ พออายุเยอะขึ้นเนี่ยปากมันจะบางลงนะครับ การที่เราใช้ฟิลเลอร์เนี่ยเติมเต็มเข้าไปเนี่ยโดยที่ใช้ปริมาณไม่มากเกินไปนะครับ จะทำให้ปากเนี่ยดูเด็กขึ้นแล้วก็ดูยกขึ้นด้วยนะครับ ดูสาวขึ้นเลยนะครับ อันที่สามนะครับ รวมกันเลยก็คือร่องแก้มแล้วก็ร่องน้ำหมากนะครับ พออายุเยอะขึ้นนะครับ คอลลาเจนลดลงนะครับ ร่องแก้มร่องน้ำหมากเนี่ยดูชัดขึ้นประกอบกับการที่เราแสดงสีหน้านะครับ ก็จะทำให้มีร่องบริเวณนี้เยอะขึ้น แล้วก็รวมทั้งเรื่องของพันธุกรรมด้วยนะครับ สังเกตคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยที่ร่องแก้มชัดเนี่ยตัวเราก็จะมีร่องแก้มที่ชัดเหมือนกันด้วยนะครับ การที่เราฉีดฟิลเลอร์นะครับบริเวณร่องแก้มและร่องน้ำหมากเข้าไปเลยนะครับ ร่วมกับการทำเครื่องยกกระชับด้วย ก็จะทำให้เราเนี่ยดูเด็กขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติครับ